ก่อนอนบดก็ต้องใส,ดออส่ดอกผักลงไปก่อนน้ำเริ่มห้อนแล้วก่อนอินบดใส่ดอกผักลงไปทางฮานให้มาก็จะมีแต่กระลำเนาะผักกาดขาวแล้วก็ผักบงนี่เนาะพี่นอ้องสำหรับดอกผักมนม่เอาที่บ้านเนาะ ซื้อจากหานมากินอยู่บ้านเนาะพี่เนาะอันนี้โลกัวกัจะมีได้มากัจะมีกุ้งพี่ป่างวแล้วก็เป็นมักแค่หลังหมูแล้วนี้ก็จะเป็นสามสั้นเนาะประมาณประมาณนี้พี่นแล้วก็จะมียด้พี่นยอยู่ใสบุกเห็นโเห็นบเห็นนี่เนาะพี่นยตนี้ย ก็จะ,จะามาหน่อยหนึ่งอยู่ในสุดนี้ก็อยู่โ่เพงเนาะพี่น้องสองแสนห้าสิบสี่พันแสนห้าสิบสี่โลเครึ่งเนาะพี่น้องก็มีซื้อมาโลกครึ่งก็จะได้พักนิดๆหน่นนอยๆสำหรับเครื่องจิ้มก็จะเป็นแบบนี้เลย แบบนี้เนาะตอนนี้หมอก็ใกไก่จะฟดล้วปูซาดกินก็เอาพี่น้องเพราะว่าโตก็มีอยู่แต่ว่าบริจากนางโตเมือนอยจากนางสะเนาะิแบบบานๆเอาพี่น้องนี่หมอก็ัฟดละ,ดละออบบก่อนอิมเบ็ดก็จะใส่ปลา ปลาดอลี่ทางหานก็จะเอามากะเแนกเป็นปลาดอลี่พี่น้องเสรมันมี้สบบะไข่นั่นโอ้มีไข่ีอลี เปิดเบือคอยติล่ะเธอก็เปิดเบือแห้งโพ้เออมันละทางอายฮอนใส่อีเมเบิร์เลยนี่ก็รอถ่านฟดก็ร่นใชล้แล่ะพี่น้องปินไปปินมาสามร้อยหกสิบองศาแล้วนี่ ดูใส่ปุ๋มให้ใหบักเก็ดนิดโอ้ลายโพดลายโพดน้อยน้อยน้น้อยเน้อย,อยเออพอแล้วพอแล้วหล,ล,ล,ลังหยกหมอกอะง่ายเลยหลังแป๊บสีอันน้ำมันหมูก็จะมาใส่ให้ยังโบโบใส่นนะ ใส่เนี่ยมันกับมันตัวตหมูยูฮันกับมันแล้วมะมาแล้วมาแล้วพี่นาะเนี่อป่า